อาจจะขยับขึ้นมาตั้งเครื่องตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะเอาเข้าคลองคลองนี้ครับคลอง
อ่า
คลอง
เอามีคลองตรงนั้นด้วยเหรอมีอีกเหรอ
มันจะเป็นคลองเล็กๆครับเป็นคลองเล็กๆ
ให้มันขึ้นด้วย
เอาถ้าคลองเล็กๆก็ทำเป็นแนวกันไฟเลยดิ
ใช่ไง
ใช่ไหมตรงไหนชี้หมดแล้วรู้ใช่ไหม
เออ
คือบริเวณนี้มันจะเป็นเมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านเขาจะใช้เป็นเส้นทางเรือเข้าไปใน
ขยับลง
อ้าวอย่างนั้นเอาเส้นนี้
เข้าไป เส้นเนี้ยครับเส้นนี้ครับ
ไปเนี่ยหัวหน้าหัวหน้าไปดูพิกัดน้องไปจับเพื่อความแม่นยำไปเอาจับ จี พี เอส มาลงในแผนที่
แต่
นะแล้วมันจะได้
โอไม่กล้าเข้า
เห็นแนวไม่ต้องขึ้นไปถึงบนมันยิ่งดีเลยเรายิ่งคุมพื้นที่ได้ไวขึ้น
มันกลัวจม อย่าลืมว่าข้างล่างมันเป็นขี้ฝุ่น
ไวขึ้นมา
เอออย่างเงี้ยไม่ไปไหนแล้ว
มันไม่ใช่ดิน
นะ
มันเป็นขี้ฝุ่น
แล้วมีขาดเหลืออะไรก็
ยุบก็ยุบครึ่งคัน
มีอีกไหมที่จะต้องขอ
จากจากมุมเนี้ยมาถึงตรงเนี้ยกี่เมตร
เรือเรือโค้งมันได้แค่แขนเนี่ยฮะ
จี เอสกี่เมตร
พอรับได้แค่แขนมาพอแขนมันสุดก็สุด
วัดมาดู
แต่ที่น้ำที่เราไหลเอาเข้าไปเนี่ย มันจะไหลออกมาแค่แขน
ไปเดินจับ นะให้เจ้าที่ไปเดินจับมาแล้วเดี๋ยวมันลงแผนที่รีบทำ
ตอนแรกผมก็คิดว่าเอาโป๊ะ
แล้วแผนที่วางไว้ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเริ่มสูบน้ำก็จะให้เจ้า
เอาร่องน้ำมาเพื่อที่จะ
ไม่ต้องพรุ่งนี้แล้วต้องคืน
ที่
คนทำงานพื้นที่
นี้แล้ว
ครับเจ้า
จะได้เอา
นะ
ที่
ข้างล่าง
คืนนี้ต้องเดินละ
ปรากฏว่าข้างล่างไป
ไม่ต้องนั่นแล้วคืนนี้แล้ว
ต้นเรือลงที่โป๊ะ
ผัดเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ไปเฝ้าเครื่องสูบน้ำให้เขาด้วย ระวังเขามาขโมยเครื่องสูบน้ำเป็นเรื่องใหญ่ นะคือต้องไปเปลี่ยนเวรไปผัดไปเฝ้าครับ
หกร้อยนะ ไม่เยอะไม่เยอะหกร้อยแป๊บเดียว
ตั้งไปตั้ง เขาเรียกอะไรอ่ะคือไปตั้งเหมือนจุดสกัดอะไรที่เฝ้าเครื่องอ่ะ
เพราะตั้งแต่เกิดไฟป่ามานี่เจ้าที่ก็ เข้าพื้นที่อยู่ตลอดอยู่แล้ว
ครับเข้าใจไงก็ต้องทุกเรื่องทุกหน่วยก็เหนื่อยนี่ยังเพิ่งไหม้ถามนู่น
เฝ้าเครื่องเฝ้าเครื่อง
ชาวบ้านก็กลัว
ถามคนเสื้อแดงกับอาจารย์เนี่ยเขาไปดับกันมา
ชาวบ้านก็กลัวครับที่ผมไปเจอแม่น้ำตรงนั้นกำลังจะว่ายกลับมาที่ก่อนมาที่ก่อน
ไม่มีเวลากลับไปหาเมียเมียต้องหลายบ้านนั่งสารกันอะไร
กินอิ่มแล้วครับ
นี่เขาออกข่าวเนี่ยเขาออกข่าวไปทั่วโลกนี่
ผมหลายวัน
ซี เอ็น เอ็นต้องมาถ่าย ตัดออก
อ๋อไม่ยากไม่ยากอันเนี้ย ไอ้ท่อของ
นะ ถ้าอย่างเงี้ยก็จะเห็นภาพใช่ไหมที่ที่
ก็
นะไอ้ชื่ออะไรเนี่ยหัวหน้าเนี่ย
เอ๊ะ
เวลาเวลานี้และถ้าเกิดทำตามที่ ที่ทาง พวกเราช่วยกันคิดเนี่ย มันจะเห็นภาพเลยว่า เราจะเอาอยู่แล้วมันจะรายงานที่ดีมันถึงจะได้ คือถ้าไปรายงานอย่างนี้เดี๋ยวที่ดีก็ต้องวิ่งมาดูอีก
ถามไม่แน่ใจละ
ขออนุญาตขออนุญาตลูกน้องแม่ปืนจากส่วนหน้ารายงานมาว่าตอนนี้น้ำที่สูบจากคลองนะครับมันแห้ง
อ่ะ
งั้นในคลองนี้เนี่ยเนาะ
อ่าคลองน้อยนะครับตอนนี้มันแห้งก็
ก็ต้องสูบคลองใหญ่
อ่าก็แล้วก็เลยบอกว่างั้นต้องรอเครื่องใหญ่มาสูบเพื่อเอาน้ำมาเข้ามาหาคลองแห้งแล้วเอาเครื่องนั้นอ่ะไปแล้วก็ปัญหาก็คือเป็นไฟพุจริงๆเพราะว่า
ไปไปต่ออีกที
ขนาดเอาเอาจ่อไปแล้วคิดว่าดับแล้วไปไม่ไกลคุกขึ้นมาใหม่อีก
มัน
นั่นแหละเราต้องใช้คลองธรรมชาติต้องสูบเข้าคลองอย่างเดียวสูบดับมันคงยากไปรีบไปดู
ที่ที่ยังไม่
อ่าขนาดจี้แล้วนะจี้แล้ว
แนว รีบไปดูแนวไอ้ตัวที่เป็นทางที่เขาใช้เรือ
นี่ถ้าถ้าเกี่ยวให้ออกซิเจนเข้ามา
เราจี้ที่ต้นมันแล้ว
เกี่ยวให้ออกซิเจนเข้าปุ๊บ
แต่ปรากฏว่าข้างล่าง
ไปอย่างนี้ว่านะ
ข้างล่างมันออกเลย
ไอ้สำคัญที่สุดคือด้านบนน่ะ
หกร้อยเมตรเนี่ยครับเมื่อกี้ให้เช็คแล้ว
คือด้านบนน่ะ ต้องระดมเครื่องไปด้านบนนะพี่โก ใช่ไหมแต่อย่าสูบคลองเล็ก คือต้องสูบต้องสูบคลองใหญ่มา เนาะ แล้วมาลงจะลงคลองเล็กหรือลงอะไรก็ไม่เป็นไร
น้ำที่เขาเออ ในสระบัว ในสระบัว
เครื่องเครื่องของเทศบาล กี่นิ้วฮะ
เอาเครื่อง
เครื่องซิ่งอ่ะใช่ไหม
กี่นิ้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเอาเครื่อง
มันมีน่าจะมีเครื่องสูบน้ำของ ชุมชนอะไรที่เครือข่ายอะไรมีปภมีขออย่างของปภ
ปภมาดูเมื่อเช้า แล้วก็ กำลังทำเรื่องขออนุญาตเอารถเอารถออกครับ
เนี่ยมันก็ไม่เล็กอ่ะอันนี้ของใครครับเนี่ยตัวเนี้ย
นี่ของเทศบาล
อันนี้ของเทศบาล
เพิ่งไปดูมา
นายก
อันนี้เป็นนายกมาเมื่อกี้นะครับ
โอเคครับ นายกกับทสจใช่ไหมครับ
คือคือเพราะว่าผู้ว่าสั่งนายอำเภอและเมื่อเช้าท่านทสจ โทรหาตรงโดยผู้ว่าเลย ผู้ว่าก็โทรสั่งหานายอำเภอ แต่นายอำเภอก็ยังนิ่งอยู่
สจพี่รู้ก็ขับ อำเภอไม่ใจทำ
นี่อำเภออะไรแม่ใจ
อำเภอแม่ใจครับ
โอ้โห ตัวใหญ่
ตัวนี้โอ้
น้ำแห้งเร็วอยู่แล้วให้เขาสูบนี่ไม่ได้เหรอสูบจากคลองใหญ่อะระยะทางเท่าไหร่
อันนี้เราตั้งของใหญ่นะครับ
ตั้งของใหญ่ครับ
ตั้งของใหญ่นะครับ
ตั้งตรงกลางปิดของใหญ่ได้เลย
หมายถึงยังไม่มาใช่ไหม
เดี๋ยวเราต้องเอารถเราไปลากครับ
รถเอาต้องรถไปลากเรามีรถไปลากไหม
เรียกแม่ล้อไปลากว่า
มีเบอร์แก
ว่าเราไปปิดปิดน้ำในคลองเล็กเนี่ย เราไปเปิดคลองใหญ่มันน้ำไหลคลองใหญ่อะ อะไรคลองเล็กๆคลองไส้ไก่มันหายหมดเออ
ของ ตรงนี้นี่เราเอาไปใช้ใน
ฝากหารถฝาก
ดับที่ที่ที่ไฟหมดเลย
หกล้อไปลาก
พอน้ำมันมีนิดเดียว
ใช่ครับมันใกล้ที่สุดแล้ว
มาลากมันเหรอพี่
ฝากฝากหอโลกไป
มีมีครับรถหกล้อผมก็มีครับ
ไม่เอารถเราเนี่ยไปลากมา
เอาไป คนขับรถเราอยู่ไหน
อยู่ข้างในค่ะแต่หนูให้เจ้าหน้าที่ของเทศบาลเตรียมรถไปแล้วค่ะเดี๋ยวเขาจะมาส่งค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเขามาส่งใช่ไหม
เราเอาหกล้อไปลากท่อลำเลียง
อ๋อเราไปใส่ท่อใช่ไหม
ค่ะใส่ท่อ
เอาไปใส่ท่อใช่ไหมไม่ไปลากท่อ
แต่
โอเค
ใส่ท่อเพื่อที่จะลำเลียงค่ะ
เพราะว่ามันเป็น มันมีล้อมันมัน
คือยังไงก็ต้องทำให้เสร็จคืนนี้
ใช่ใช่
เพราะเวลาคืนเนี่ยไม่งั้นปล่อยไปน้ำพุ
ยิ่งไป
มัน ไปบรรทุกที่อื่นแล้วคุมยาก
แต่ดูตั้งเครื่องให้
เมื่อกี้ เมื่อกี้หัวไฟก็มาทุขึ้นมาอีกรอบนึง ที่เราเอาอยู่เมื่อวานเมื่อวานอยู่แล้ว
มันเป็นพื้นที่ส่วนมากคลองไส้ไก่เนี่ยมันจะไหลลง ในไอ้คลองใหญ่หรือคลองตรงเนี้ยถ้าเราปล่อยก็ไม่อุดต้องอุดให้หมดตัวเนี้ยอุดเอาน้ำไปก็ไม่ประโยชน์
ใช่ไปไปอุดได้ก็ทำหนึ่ง ไปเอาเครื่องสูบวางตามตามจุดที่เป็นแผนนะตามแนวนี้นะ
ต้องคลองนี้นะ
สอง
ไม่ไหล ในพื้นที่อ่ะเพราะมันจะปากปากมันจะเปิดออกออกไอ้คลองใหญ่ไงไอ้คลองไม่ได้คลองเล็กคลองใหญ่ไม่รู้แต่ว่ามันเปิดแน่มันต้องมีแน่อยู่แล้ว
ก็ไปปิดไปอุดนะเจ้าที่ไปอุด ไม่พอก็เดี๋ยว พี่โก
ถ้างั้นต้องใช้เรือไอเรือโป๊ะของชปอ่ะให้มันขุดๆเลย เราใช้เรือโป๊ะ รอบแนวเลย
ขอเขาเลย
ตอนนี้เขาเขาโอเคให้เราใช้เรือโป๊ะเขาแล้ว
อ่าได้ได้อาจารย์ฝาก
เรือโป๊ะ
ฝากฝากหน่อยนะครับอาจารย์
ครับผม
ขุดทุกรูเลยครับไม่ไม่ให้ลงมาคลองใหญ่ เอาเรือโป๊ะอยู่เลยครับ
เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ไหม
ครับ
เดี๋ยวให้น้องเขาทำแผนที่ไปให้ดูใครไปจับ จี พี เอส แนวบนคืออยากให้ลามขึ้นแนวบนอ่ะผมดูแล้ว
แค่นั้นครับ
ข้างล่างนี่น่าจะชื้นอยู่แล้ว
นี้ชื้นอยู่ดินยังดำอยู่นี่ ใช่ ตัวบ่อบ่อข้ามคลองไส้ไก่ทางนี้นะที่คลองที่กินมาเออ
เพราะว่าบางส่วนเนี่ยเราจะต้องทำคันขึ้นมาเลยดักน้ำไว้มันจะไหลเนี่ยมันทำคันขึ้นมา
บังคับน้ำ
บังคับน้ำมันอยู่ข้างในมันไม่ออกเลย
ให้มันไปตลอดเป็นร้อยเมตรก่อน
ไม่คอยชลประทานผู้อยู่ตอนนั้นไม่ใช่เหรอ
เนี่ยมันเขาไม่เขาโป๊ะโป๊ะรออยู่เนี่ย
ที่เหรอ
ไม่ใช่โป๊ะไง
ไม่มัน
โป๊ะ
มันเป็นข้อสังเกตเป็นข้อนั่นเฉยเพราะว่าเดี๋ยวเปิดน้ำมันไม่ทำไมไม่อยู่
ต้องไล่ดู
ต้องไล่ดูแล้ว
ครับผมตอนนี้ผมก็ มาได้ตันได้ฟังการประชุมการแก้ปัญหาของ ทีมงาน เรียกว่า อนุรักษ์ ส่วนสิบห้านะฮะเจียงไฮ้ตีมานี่ตันก็เป็น ผอ.ชุติเดชนะฮะนามสกุล กมลชนุดนะฮะถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยเพราะว่าผมได้ พบปะท่าน บ่อยๆหรือรู้จัก เลยแหละฮะก็เพิ่งมารู้จักกันหันหน้ากันวันนี้นะฮะ ดังนั้นก็ทีมงานที่ติดตามมาจะมีไผ่พ่องตำแหน่งอะไรอย่างพ่องนี่ผมยังบ่มีข้อมูลตรงนี้เตือนนะฮะแต่เท่าที่ผมทราบก็จะเป็นในเรื่องของอัน การวางแผนแนะนำก็คือจะต้องระดมสูบน้ำจากอันด้านนอกของหนองเล็งทรายเพื่อเอาไปเติมในป่าไคให้ได้นักที่สุดครับก็จุดที่มีการวางในการสูบน้ำก็จะมี ด้านขอบข้างด้านนอกเป็นพื้นที่ที่น้ำลึกที่สุดนะฮะด้านฝั่งบ้านเราจะมีการตั้งจุดเครื่องสูบน้ำประมาณสองจุดนะเป็นเครื่องสูบน้ำใหญ่ซึ่งจะได้รับการอนุเคราะห์จากกรมชลกับอัน ของเทศบาลแต่ผมไม่แน่ใจเมื่อกี้ข้อมูลว่าจะเป็นเทศบาลไหนนะจะเป็นของแม่ใจหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันฮะ ส่วนของไส้ไก่นะตอนนี้ เจ้าหน้าที่ตีสูบเข้าไปหด ผจญเพลิงเพื่อสกัดบ่ให้มันลุกลามก็ แจ้งมาว่าน้ำเริ่มแห้งแล้วนะฮะก็ต้องล้อเครื่องใหญ่สูบเข้าไปเติมนะซึ่งเป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะ ยากอยู่นะเพราะว่าพื้น ในหนองเล็งซ้ายนะมันเป็น พื้นที่กลวงอยู่นะฮะคล้ายๆกับฟองน้ำครับเป็นการทับถมของเศษพืชแล้วก็หากไคร่ เพราะฉะนั้นมันจะมีช่องว่างอากาศเยอะถ้าจะเติมน้ำเข้าไปให้มันสามารถดับไฟใต้ดินได้คงจะต้องใช้กำลัง สูบน้ำเยอะมากนะแต่เป็นทางออกทางเดียวครับที่จะสามารถดับไฟ ของป่าไข่ได้นะถ้าอันนี้ไฟก็จะคุอยู่จากด้านล่างก็มาโผล่ได้ทุกเมื่อทุกพื้นที่แล้วก็เพื่อเป็นการเซฟป่าไข่ให้มีเหลือพื้นที่หนักที่สุดก็จำเป็นต้องระดมกำลังทั้งหมดเพื่อเอาน้ำเข้าไปดับไฟใต้ดินให้ได้นะฮะ อันนี้ก็ต้องขอ รายงานให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันเป็นระยะระยะครับเดี๋ยวคงจะมีการลงในพื้นที่นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะตาม เก็บบรรยากาศ ในการลงพื้นที่ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ